กดปุ่มโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าเงินหมื่นเฟสที่ 2 ที่โอนเงินให้กับกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปโดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำนะครับว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในรูปแบบนี้ยังคงมีความจำเป็นและจะเดินหน้าในเฟสต่อไปทันทีครับขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีการสำรวจความเห็นของผู้บริโภคที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินหมื่นนะครับส่วนใหญ่นั้นจะนำเงินไปใช้จ่ายต่างจากในเฟสแรกที่ส่วนใหญ่ตอบว่าจะนำเงินไปใช้หนี้ก่อนนะครับนี่ทำให้มีการประเมินเอาไว้ว่าเงินหมื่นในเฟสที่ 2 นี้และออกมาในช่วงที่เป็นเทศกาลตรุษจีนพอดีพอดีจะทำให้เกิดการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้เพิ่มมากขึ้นครับ นายกรัฐมนตรีแตะปุ่มที่หน้าจอเพื่อเปิดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการนะครับโดยโครงการโอนเงิน 10,000 บาทครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุเกินกว่า 60 ปีจำนวน 3 ล้านคนวงเงินกว่า 30,000 ล้านบาทซึ่งได้มีการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับผ่านบัญชีธนาคารที่ผู้ได้รับสิทธิ์นั้นผูกบัญชีพร้อมเพย์เอาไว้ หลังจากที่มีการเปิดโครงการนะครับนายกได้มีการพูดคุยกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ซึ่งเป็นแม่ค้าขายไข่ไก่ในตลาดเคหะทุ่งสองห้องจะนำเงินไปต่อยอดทำธุรกิจขายไข่ไก่และก็นำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันโดยนายกรัฐมนตรีย้ำนะครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นและจะต้องทำอย่างต่อเนื่องครับ
เศรษฐกิจไทยนะคะจะถูกเติมเงินกว่า 30,000 ล้านบาทในวันนี้ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าจะมีการจับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นค่ะแล้วก็หวังว่าเงินจำนวนนี้ก็จะสามารถช่วยพี่น้องประชาชนในการบรรเทาทุกข์แล้วก็แบ่งเบาภาระได้หลายๆอย่างแล้วก็อาจจะสามารถต่อยอดหลายๆอย่างในชีวิตได้อีกด้วยค่ะ
หลังจากที่มีการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับในช่วงเย็นวันนี้จะมีการสรุปตัวเลขของผู้ที่ได้รับการโอนเงินและผู้ที่โอนเงินไม่สำเร็จสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินในรอบแรกนะครับกระทรวงการคลังนั้นจะมีการเก็บตกโอนซ้ำถึง3ครั้งในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคมและ 28 เมษายนนะครับซึ่งหากเกินกำหนดก็จะหมดสิทธิ์ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับขณะเดียวกันศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสำรวจความเห็นประชาชนที่คาดว่าจะได้รับเงินหมื่นนะครับพบว่าสัดส่วนการใช้เงิน 10,000 บาทนั้นส่วนใหญ่กว่า 45.8% จะนำเงินไปใช้ในการอุปโภคบริโภคซื้อของใช้รองลงมานั้นจะนำไปเก็บออมและจะยังไม่ใช้จ่ายทันทีนะครับและจะนำไปซื้อวัตถุดิบเพื่อลงทุนในการประกอบอาชีพขณะเดียวกันมีเพียง 10.6% ที่จะนำไปใช้หนี้นะครับซึ่งต่างจากการแจกเงินหมื่นในเฟสแรกที่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จะนำไปใช้หนี้ก่อนสะท้อนว่าการแจกเงินหมื่นในรอบนี้อาจจะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นและจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ให้โตขึ้นได้ในระยะสั้นครับ
ใหญ่นั้นเอาไปใช้ในการอุปโภคบริโภคนะครับ การไปใช้หนี้คือซึ่งปกติข้อสงสัยในตัว 10,000 บาทในรอบแรกเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่ามันมีการใช้หนี้พอสมควรในการที่ไปคืนเงินทางด้านเงินด่วนอะไรต่างๆ แต่ว่าสำหรับรอบ2เนี่ยเราสังเกตว่าการใช้หนี้เนี่ยเริ่มเบาบางลงนะครับ ส่วนใหญ่จะไปใช้เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการหมุนเนี่ยกลุ่มตัวอย่างก็จะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็บอกว่าเวลาใช้เนี่ย นะครับก็จะใช้ที่เรียกได้ว่า ทันทีทันใดเนี่ยส่วนหนึ่งประมาณ1 ใน 4แต่ก็จะใช้หลายรอบ เพราะฉะนั้นสำหรับคนสูงอายุก็อาจจะถูกใช้ไปหลายรอบและถูกใช้ในเรื่องของการกินอยู่ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับประมาณนั้น
ขณะที่ผลสำรวจความเห็นของผู้ประกอบการส่วนใหญ่นั้นมองนะครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐมีผลต่อการตัดสินใจทำให้ผู้บริโภคใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการแจกเงิน 10,000 บาทที่มาในช่วงเวลาเดียวกันกับเทศกาลตรุษจีนพอดีซึ่งคาดว่าจะทำให้บรรยากาศการใช้จ่ายของประชาชนคึกคักมากขึ้นครับ คุณพึ่งนภาคุณจิรชาตาครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยังได้ประเมินนะครับว่ามาตรการของภาครัฐที่ออกมาด้วยการแจกเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 2 รวมกับการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั้นจะทำให้เกิดการใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นกว่า 4.5% หรือว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดราว 51,000 ล้านบาทนะครับแต่ก็ต้องจับตามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นในเฟสที่ 3 ซึ่งยังเหลือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรวมไปถึงกลุ่มที่อายุ 16 ปีถึง 60 ปีที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับซึ่งกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะครับว่าการโอนเงินจะเกิดขึ้นภายในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้และก็เตรียมงบประมาณกว่า 160,000 ล้านบาทเอาไว้รองรับครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ